สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ เช่นเดิมนะครับกับสื่อการผมชอบสอนผู้คุยหรือจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อไม่หนังครับเป็นคนเรียกผู้คุยต่อครับพี่จ่าตรงครับดีคดีแยกแยกครับสวัสดีกับรายการที่มีชื่อว่าดูไม่บอกต่อนะครับเป็นรายการสำหรับการรีวิวเมะนะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งรายการหลักช่องเรามาเมสไตล์ผมที่จับไม่สดครับสิ้นนะครับพยายามให้การรีวิวนะเข้าใจแต่ละคนว่าให้สดไปเลยได้ครับถ้าคนที่ดูแล้วแล้วก็ไปดูนะครับอาจจะมีครับผู้ขยับขายที่บางทีดูกันไปบ้างนอกเก่าบรรยากาศรับปวดนะครับก็จะเป็นสไตล์หลักช่องผมฉะนั้นการฟังรีวิวผมนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณชมในการรับฟังได้นะครับโอเคครับถ้าชอบเลยกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเขาช่วยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับติดตามกันครับขอฝากช่องนะหัวกันนี่นะครับพระคุณยาโซนผมนะครับผมมีเรื่องไหนข้างล่างนะครับผม Super Chat และ Membership นะครับผมแล้วแต่การศรัทธาพวกคุณนะครับโอเค ก็วันนี้อยู่กับรีวิวเรื่องเก่านะครับผมที่ก็เพิ่มมาประมาณ3เรื่องนะครับก็เรื่องที่แล้วเรารีวิวไปแล้วนะก็เลยประมาณ2เรื่องนะครับตอนนี้ก็เราก็รอเมสองจบแล้วก็รอเมวิเตอร์จบก็ซึ่งหลังจากที่ผมลงคลิปตัวของอาเซตรงนี้ไปผมเชื่อว่าเดี๋ยวเมฟอร์กับวินเตอร์น่าจะจบแล้วล่ะตอนนั้นแหละแล้วเราก็ลงเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ลงแบบรีบลงอะไรขนาดนั้นนอกจากว่าเดี๋ยวก็จะมีคิวสาวตอนแรกของ สปริง25แล้วก็อะไรต่างแต่ว่าผมว่าน่าจะลงเรื่อยๆเพราะว่าผมก็ลงรีวิว2ตัวต่อ1อาทิตย์อยู่แล้วนะแต่อาจจะมีลดลงไปบ้างสักวันหนึ่งนะแต่ว่าอ่ะ แต่ผมจะพยายามเต็มที่แล้วกันวันนี้กับเรื่องที่11ครับผมก็เรื่อง11เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมกันไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาแล้วผมก็เลื่อนไปเลื่อนมาแล้วเห็นเรื่องนี้สนใจแล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องที่ผมนั้นก็แทบไม่เคยคุ้นหูมาก่อนอ่ะจนกระทั่งแบบผมมาเห็นชื่อโซโดแบบเฮ้ยเฮียโซโดนี้เป็นโซที่เราแบบเราคุ้นหูคุ้นตามเมื่อสมัยก่อนแต่ปัจจุบันปิดไปแล้วล่ะแล้วก็แบบเอ้ยอยากมาพูดกันหน่อยแล้วกันนะเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นแนวดราม่าประวัติศาสตร์ซามูไรนะครับผมกับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเป็นโรนินนะครับผมโรนินคนหนึ่งที่เล่ร่อนอยู่ในรูปนะครับผมโอโตะนะครับผมโอโดใช่ไหมอันเงียบสงบนะครับและเป็นนักดาบนะแต่บุคลิกอ่อนโยนนะครับผมของเขานะครับทำให้เขาได้รับฉายาว่าไม่น่าเชื่อถือนะครับผมแล้วก็ถูกไล่จ้างนักออกไล่ออกกระทันหันนะครับผมแล้วก็เขาตั้งหาตัวเองนะครับในความมุ่งมั่นในฐานะซามูไรนะจนกระทั่งน่ะเขาได้รับติดต่อจากชายที่ผู้โชคดีนะครับในชุดสีน้ำชมพูนะครับให้จ้างเป็นผู้คุ้มกันนะครับโดยในกลุ่มนี้นะครับผมตัวของตัวหลักเราต้องดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอดแล้วก็เข้ากระตุ้นพวกอดีตและแรงจูงใจของกลุ่มชาวกอมลุกลับเรื่องนี้นะครับผมก็นับว่าเป็นเรื่องราวของซามูไรโรนินคนหนึ่งที่เรียกว่ามีความน่าสนใจแล้วนะเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ผมว่ามีศิลปะของสไตล์การเล่นงานแอนิเมชันที่น่าสนใจดีนะครับโอเคก็เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Saraiya Goyou ครับผมตามนั้นโอเค Saraiya Goyou ครับผมก็เป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ผมว่าคนน่าจะไม่คุ้นหูกันเท่าไหร่นะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็หยิบมาพูดหน่อยแล้วกันนะโอเคครับเกริ่นนำกันเลยนะครับในปี 2010 นะครับปัจจุบันซีรีส์ Saraiya Goyou ครับมีได้กันทั้งหมดแล้วนะครับ15 ปีครับตามนั้น ก็รู้สึกว่า15 ปีนี้นะว่าเป็นครึ่งชีวิตแล้วใช่ไหม ตามนั้นนะครับผมก็ใครเกิดในช่วงก่อน 2010 สักพักหนึ่งก็แสดงว่าคนนั้นก็อายุก็เยอะๆกันมากแล้วนะครับผมก็มาพูดถึงความทรงจำในยุค 2010 กันได้นะก่อน 2010 หลังจาก 2010 คือช่วง 2010 ก่อน 2010 เรามาพูดกันได้นะเพราะว่าผมก็รีวิวเมคของ 2010 มาก็ข้ามมาสมควรแล้วล่ะโอเคในซีซั่นสปริง 2010 นะครับผมก็ถ้าเราดูจากอนิเมะในซีซั่นนั้นต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่ดีมากนะครับผมเพราะว่ามีผลงานเช่นตัวของ Angel Beats นะ maid สาวผจญภัยหนุ่มสปวดโรงเรียนน้องใหม่สายพันธุ์จอมมารจูจุ๊บกับคนพี่สาวเคองตัวไอตีแปนแหวว2 Working ปิ๊กล่าสองเสิร์ฟพักแรกนะอะไรเขาว่าเตอร์เดอะบิทนะครับเรนโบว์ทาทามิกาแล็กซี่ลาตีนิสั้นดันลักชั้นยาวครับผมเมจิกไคโตเมจิกไคโตนะครับเมเจอร์ซีซั่น6ฮีโร่แมน Saraiya Goyou ครับตามนั้นนะก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ดีมากเพราะมีอะไร Angel Beats แล้วก็ทาทามิกาแล็กซี่นะแต่ก็ต้องรอดูว่าซีตัว Saraiya Goyou จะเป็นซีรีส์ที่ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูบัตรถือสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะเพราะเรื่องนี้นะครับถึงแม้จะผ่านไปแล้ว15 ปีแต่มีลิขสิทธิ์ใน Bilibili ครับผมคุณอาจจะมีความกังวลใจว่าเอ้ยเรื่องนี้เอ้ยใน Bilibili แล้วเมคเก่ามากแล้วต้องมีแบบแปลแบบ Google Translate เหมือนที่เขาแบบBilibili ชอบแปลเรื่องที่แบบว่าเอาเข้ามาแล้วบางทีไม่ได้แปลจริงจังแล้วใช้ Google อ่ะ สรุปนะครับเรื่องนี้ไม่ครับเพราะเรื่องนี้ติดพรีเมียมครับและเขาแปลเลยครับผมคือแปลตรงไม่เป็น 100% หรอกแต่นะว่าแปลให้เรารู้สึกรู้เรื่องเนี่ยนะครับตอนนั้นแหละก็ติดพรีเมียมนั่นหมายความว่าแปลดีแน่นอนชั้นเรื่องนี้คุณต้องถ้าคุณอยากดูเรื่องนี้นะครับว่าคุณเห็นสไตล์งานภาพรู้สึกแบบเฮ้ยน่าสนใจจังเลยพี่ก็ไปดูกันได้ใน Bilibili นะครับแต่ต้องเสียเงินดูนะก็สมัครไม่ถึง100 กว่าบาทนะถือว่าคุ้มมากเพราะมีประมาณก็300เรื่อง400เรื่องต่อปีอ่ะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับตามนั้นนะครับผมโอเคขอบคุณมากส่วนตัว Bilibili ที่มีสื่อกันแล้วก็เสียเงินดูนะแล้วก็อยู่ที่ไหนขอลองมีซีด้วยบ่อยมันเข้าถึงง่ายกว่านี้อนิเมะเมื่อ15 ปีที่แล้วยังแปลแบบดีๆและมีสื่อในไทยบอกว่าก็ลองอุดหนุนกันเยอะนะอยากขอถือว่าเสียวการต่อไปที่อนิเมะไม่มากขึ้นเรื่อยๆผมว่าก็อุดหนุนกันเยอะนะครับตามนั้นแหละโอเค เราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ Saraiya Goyou เนาะ Saraiya Goyou เนี่ยเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าผมนั้นแทบไม่ค่อยคุ้นหูเลยแล้วก็จำไม่ได้แล้วว่าเรื่องนี้ผมเคยดูไหมอะไรตามนี่คือนับว่าเป็นเรื่องครั้งแรกที่ผมดูซีรีส์นี้สาเหตุที่ผมเอาเข้ามาเพราะว่า ผมเลื่อนแล้วล่ะแล้วผมเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วผมแบบในช่วงปี2010ผมเลื่อนว่าผมจะเอาเมปีไหนมาเอามาพูดถึงดีกว่าว่าอะไรก็ตามเรื่องนี้น่าสนใจดีแต่เก็บไว้ทีหลังก็ตามแล้วเนี่ยจนกระทั่งอ่ะผมไปเจอเมเรื่องนึงปกเรื่องสไตล์งานภาพน่าสนใจดีแล้วผมก็เอ้ย พอ search ชื่อโซโลที่มีชื่อว่าเมงโกโลเมงโลโบอะไรสักอย่างเนี่ยเมงโกโลเนี่ยคือแบบเฮ้ย โซโลนี้มันคุ้นหูคุ้นตาจังวะอ๋อมันเป็นโซโลที่เคยปิดมาแล้ว2015นี่หว่า แต่ว่าพอเราเช็คผลงานของโซโลไมโกโรเนี่ยเป็นโซโลที่แบบเฮียเป็นโซโลน่าเสียดายนะเพราะเรื่องงานภาพเนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนะเรื่องงานภาพที่เขาทำนั่นไม่ใช่เล่นเลยนะถ้าเราผลงานในตำนานของเขาคือแบบซามูไรแชมพูอ่ะเซนเกลของประเทศนั้นจีแบบซีรีส์โอโตคุคนหนึ่งที่เป็นหนุ่มแว่นที่เป็นเทพนักจีแบบเรื่องนั้นแหละสามภาคอ่ะโอ้โหนั่นน่ะตำนานเลยมิสโกโทอิชินอย่างเงี้ยหรือเดดแมนมันเตอร์แลนด์อย่างเงี้ยคือแบบแล้วสุดท้ายเป็นแกสเตอร์สักอย่างนั่นแหละก็ คิดถึงนะโซโลนี้แต่น่าเสียดายโซโลนี้ปิดไปแล้วตั้งแต่2015นะครับนานแหละเกือบ10 ปีแล้วล่ะตามนั้นนะครับก็อ่ะ คือเดี๋ยวแพรในอนาคตอาจจะรีวิวโซโลไอผลงานโซโลแมงโกโลนะอย่างเช่นแบบไซเบอร์แชมพูแล้วก็เซกาล่าของเพนจีแล้วก็เราดูกันนะก็ไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่จนกว่าผมจะตายแหละแต่ว่าไม่รู้จะได้ทำเมื่อไหร่นะก็รอไปแล้วกันนะครับคิวรีวิวไม่อยากรีวิวเรื่องไหนก็หยิบมาทั้งหมดอะมันเยอะรีวิวไม่มันเยอะแบบเรื่องไหนอยากรีวิวก็รีวิวแหละแต่เรื่องนี้ก็ต้องเป็นเคสพิเศษที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นไงอ่ะตอนนั้นนะครับโอเคส่วนตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผมก็ผู้กำกับเขียนบทปัจจุบันนี้ก็ยังทำงานอยู่ในวงการเมนะครับถ้าเราพูดถึงผลงานของผู้กำกับนะครับก็คือตัวของโมจิชิกิโทโมมินะครับก็นับว่าเป็นผู้กำกับระดับตำนานนะเขากำกับรันมะตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับตามนั้นแหละยูชาชิเรดากบดาบทนะครับเพนเซนกาคิซารากิโจชิยาคิบุครับผมโฟโตสึโนสเปกาครับผมอาเซนไตโชเนนนะครับผมพอร์ตฟรีโนกาลกินทาบิครับผมเฮาลอดไวลิฟนะครับผม Saraiya Goyou นะครับเริ่มเป็นสมองเด็กสาวที่รักซ่อนครับผมคนเขียนบทครับโมจิชิกิโทโมมินะครับผมแฟนตาซีลาล่าครับผมเฮียคนหูชิบหายเลย <laughs> พุทธสุโนสปาก้าครับผม หลอดไอเอาลอโฟลิสนะครับผม Saraiya Goyou โลเซนไมเดน2013นะไอโลเซนไมเดนโซลิสบุรินะเรื่องสมองเด็กสาวที่เราซ่อนนะครับตามนั้นแหละก็ คู่กับคนเขียนบทนี่ประสบการณ์ไม่ใช่เล่นๆนะเก่าแก่กันมากเลยครับแฟนซีลาล่า ไอรันมาสมัยก่อนโอ้ my god โอเครอดูแล้วกันว่าเขาจะมีกลิ่นแค่ไหนกันนะครับตามนั้นแหละเอาละสำหรับเรื่องนี้รอดูกันเพราะนี่คือครั้งแรกที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังและเป็นไงบ้างนะครับโอเคมาก็พูดคุยแบบไม่ spoil เนื้อหานะแต่พอเรื่องเนื้อหาไปแล้วกล่าวไปเมื่อจากบางทีแล้วพูดถึงให้คุณเข้าใจบริบทของมันนะครับตามนั้นแหละโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์Saraiya Goyou นะครับผม Saraiya Goyou นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอาเกสึนะครับมาซานุสุเกะนะครับซึ่งเป็นโรนินที่เล่นร่อนอยู่ในยุคของเอโดะนะครับผมอันเงียบสงบของญี่ปุ่นนะครับผม แม้จะเป็นนักดาบที่มีทักษะนะครับแต่บุคลิกที่อ่อนโยนของมาซานะครับผมทำให้เขาได้รับฉายาว่าไม่น่าเชื่อถือนะครับและเขามักจะถูกนายจ้างไล่ออกกระทันหันนะครับทำให้เขาต้องปัญหากับตัวเองความมุ่งมั่นในฐานะซามูไรนะครับเมื่อมาซานะครับมาถึงจุดต่ำที่สุดนะครับผมเขาได้รับการติดต่อจากยาอิจินะครับชายผู้โชคดีนะครับในชุดสีชมพูซึ่งดูเหมือนจะจ้างให้เขาเป็นผู้คุ้มกันนะครับโดยที่มาซาไม่รู้งานนี้ไม่ได้ไร้ใส่อย่างที่คิดนะครับและเขาถูกดึงดูดเข้าสู่กิจกรรมที่ผิดกฎหมายของกลุ่มที่นำโดยยาอิจินะครับขณะที่เขาพัวพันกับแก๊งที่รู้จักในชื่อไฟลีฟนะครับผมไฟลีฟใช่ไหมมากขึ้นนะครับมาซาก็ต้องดิ้นรนกับหลักการตัวเองอย่างก็ตามความอยากรู้อยากเห็นของเขากระตุ้นให้เขา ค้นพบอดีตและแรงจูงใจของกลุ่มอาชญากรกลุ่มลึกลับกลุ่มนี้ครับตามนั้นก็เรื่องราววันนี้ครับของซีรีส์ Saraiya Goyou นะครับโอเคคะแนน3ที่นะครับคะแนน MBL นะครับอันนี้ DB list นะครับคะแนน ML อยู่ที่เกณฑ์ที่ดีเลยนะครับผม 7.75 ครับตามนั้นอันนี้ DB ครับ 7.92 ครับอยู่ในเกณฑ์โคตรดีเลยนะและอันนี้ครับผม 75% ครับก็นับว่าเกณฑ์นั้น3ที่นั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะโดยเฉพาะแบบอันนี้ DB นี่ก็น่าจะแตกต่างสุดแล้วแหละก็ประมาณ 7.92 เกือบ 8 นะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยอยู่ที่ 75% เนี่ยนับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีกลางๆนะครับตามนั้นแหละเราดูว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้างโอเคซีรีส์นี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด 12 ตอนเป็นไงบ้างนะครับผมแล้วก็นี่นะว่าเป็นหนึ่งในมังงะและตำนานนะที่ก็ต้องพูดว่าก็ยังมีคนพูดคุยกันอยู่บ้างแหละนะตามนั้นแล้วก็อนิเมะเรื่องนี้นะครับผมก็ตามที่ผมพูดไว้ว่าสาเหตุที่ผมนั้นหยิบมาทำก็คือก็อยากรู้ว่าเรื่องของโซโลที่แบบไอเมนโกลบเนี่ยที่เคยทำเมื่อสมัยก่อนมันเป็นยังไงบ้างอะไรก็ตามนะซึ่งพูดตรงว่าผมก็รู้สไตล์งานภาพเมนโกลบมาแล้วว่าเป็นโซโลที่เรื่องงานภาพแบบไม่แบบมันเหมือนแม่ป้ายุคนี้ก็คือแบบว่าเรื่องงานภาพเราไว้ใจได้แต่เรื่องเนื้อเรื่องก็ว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยซึ่งโซโลมันก็โลคือโซโลแบบเหมือนคล้ายแม่ป้าสมัยก่อนนั่นแหละเหมือนคล้ายแม่ป้าตอนเนี้ยคือแบบว่าเรื่องงานภาพเราไว้ใจได้แต่เรื่องของเนื้อเรื่องว่ากันอีกทีนึงอะไรแบบนี้นะครับตามนั้นแหละก็อ่ะนี่คือผลงานที่ผมว่าน่าจะยังใครไม่รู้จักกันเยอะเท่าไหร่หรอกพูดตรงเพราะว่าพูดตรงว่าในยุคนั้น 2010 ก็ <laughs> นะอยู่กับอะไรอะซีซั่นนั้นอะ Angel Beats <laughs> ตอนนั้นนะครับทานามิกาแล็กซี่อะไรต่างอะเนาะแต่ว่าซีเนี่ยสิ่งหนึ่งอะที่ใครยังมีใครที่พูดถึงอยู่แล้วก็ใครบางคนน่าจะเพิ่งรู้จักจากตัววิลลี่โดยเฉพาะตัวผมเลยเพิ่งรู้จัก <laughs> เพราะผมก็ต้องสมมติแบบว่าผมไม่ค้นอะไรว่าเอ้ยโซนนี้แบบทำผลงานอะไรบ้างผมก็ไม่รู้จักหรอกเอาตรงนะครับผมก็เพิ่งได้ดูตอนวิลลี่แหละซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมซีรีส์นี้ถือแบบไม่ได้มีกระแสมีพูดถึงกันทุกวันนี้ก็เข้าใจอนิเมะแม่งมัน15 ปีมันมีอนิเมะมา200-300 เรื่องอะเนาะมันก็ต้องมีลืมกันบ้างอะแหละตามนั้นแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งอะที่มันทำให้ซีรีส์นี้มันไม่ได้มีกระแสถึงทุกวันนี้แล้วหรือไม่ได้มีใครพูดถึงทุกวันนี้แล้วแต่ก็ยังมีเพจไทยบางคนยังโปรโมทอยู่นะอันนี้ก็ต้องชื่นชมนะครับตามนั้นแหละนั่นก็คือก็นะซีรีส์นี้ผมดูไปทั้งหมด12 ตอนแม่งคือซีรีส์ที่เฉพาะทางชิบหายถึงแม้ว่าคอนเซปต์เรื่องราวเรื่องย่ออะไรต่างก็จะเห็นว่ามันคือแนวที่ธรรมดาเลยมันคือแนวที่แบบว่ามีตัวของโรนินแบบตามหาชีวิตตัวเองแล้วแบบว่ามันแบบมันทำอะไรไม่ได้แม่งเป็นคนที่แบบว่าไม่น่าเชื่อถือเลยแม่งเป็นคนแบบน่ากลัวอะไรก็ตามแต่จนกระทั่งมาเจอตัวยายจีที่แบบอยู่ในองค์กรแบบองค์กรลึกลับอาชญากรอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องราวแบบอยากจะตามหาความจริงของชีวิตตัวเองเลยตามซึ่งมันเป็นซีรีส์พล็อตแบบว่าเราเห็นมากี่เรื่องแล้วตั้งแต่แบบก่อนหลังจากเรื่องนี้ไปอ่ะตามนั้นแหละมันเลยเป็นพล็อตที่แบบว่า ง่ายๆแต่ความเข้าถึงยากมันคือสไตล์การเล่าเรื่องมัน สไตล์การเล่าเรื่องมันและลายเส้นซึ่งลายเส้นเรื่องนี้สวยอันนี้ผมก็เลยผมดูครั้งแรกผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยทำไมมันสวยงามจังวะถึงแม้ว่าจะมีความน่ากลัวตัวที่แบบแม่งมีเพจนึงอะในคอมเมนต์แซวว่าไอ้เหี้ยทำไมดวงตาสีดำมันน่ากลัววะแต่ว่าเราเข้าใจดีว่ามันสไตล์ผู้แต่งอะผู้แต่งมังงะแล้วก็สไตล์เรื่องงานภาพของไมโกโรด้วยที่แบบว่าลายเส้นของไมโกโรแบบมันเปลี่ยนทุกอันนะ <laughs> ตามนั้นแล้วยุคเดียวกันกับไอ้เซเกล็อกที่น่าจีบด้วยคือโอ้ยตายเถอะตามนั้นแหละ แล้วก็บวกกับตัวของสไตล์ผู้กำกับด้วยแล้วก็คนเขียนบทด้วยซึ่งพูดตรงว่าสไตล์ผู้กำกับก็เคยกำกับอย่างเช่นแบบรันมาสมัยก่อนเนาะมีตัวของแบบสปาร์ก้าแบบฟีโน่คบีเนี่ยมันก็แบบ ก็ผลงานเก่าๆก่อนหน้านั้นก็เป็นผลงานที่แบบมันก็พอมีสไตล์งานภาพสไตล์ของ Saraiya Goyou มาบ้างอะไรนะตามนั้นนะครับผมโอเค ซึ่งผมอะดูไป12ตอนอะความรู้สึกของผมเลยนะว่าคือมันดีครับมันดีเลยตามนั้นเรื่องงานภาพผมไม่มีปัญหาหรอกตามนั้นเรื่องงานภาพแบบมันดีเลยครับผมมันคือเป็นซีรีส์ที่มันแบบมัน art อะ แต่ความรู้สึกผมคือผมรู้ไหมว่าผมจะอธิบายพวกคุณยังไงดี <laughs> ผมมีความคิดเสมอว่าไอ้ขี้กูจะอธิบายซีรีส์ Saraiya Goyou ยังไงดีวะเพราะมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่า ผมไม่อยากพูดถึงมันอะไม่อยากพูดถึงด้านที่แบบว่ากูจะไม่อยาก spoil แม่งอะไม่อยากพูดถึงอะไรบางอย่างที่แบบทำให้คุณต้องโฟกัสจริงๆเพราะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่คุณต้องโฟกัสและพูดตรงนะครับถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบมีความเป็นโรนินซามูไรชกรอะไรตามแต่เรื่องนี้ซีนดราม่าซีนตัวของแอคชั่นน้อยมากนะครับมันเป็นซีนพูดคุยอย่างเดียวและพูดคุยบางอย่างไปเชิงปรัชญานิดนึงที่คุณต้องคิดตามบางอย่างแล้วกันเพราะฉะนั้นซีนนี้สำหรับผมผมพูดเลยว่าอาจจะเป็นการคิดรีวิวที่ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงเพราะเนื่องจากว่าผมอะอยากให้พวกคนไปดูเอาเองเลยตามนั้นแหละนะครับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าคุณน่าจะดึงดูดเข้ามาคือสไตล์งานภาพซึ่งไมโกโรทำดีมากส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าซีนนี้อาจจะเป็นข้อเสียด้านหนึ่งก็คือผมว่าเสน่ห์ตัวละครซีนนี้ที่เรารู้สึกจดจำเหล่าตัวละครหลักอะผมว่าเราจดจำตัวละครหลักได้น้อยมากหรือจดจำตัวละครที่มาช่วยสร้างสีสันซีนนี้ได้น้อยมากเราจำแค่2คนคือโรนินก็คือตัวของมาซากับตัวของยายจิเท่านั้นส่วนตัวละครเสริมถึงแม้จะมีดีไซน์ที่แบบมีความน่ารักตัวละครที่แบบมาช่วยเรื่องราวอะไรต่างแต่ผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถจดจำเรื่องราวพวกเขาได้2คนอาจจะเป็นข้อเสียเลยว่าถึงแม้เรื่องราวมันดีแต่เราโฟกัสแค่ตัวละครแค่2คนอะมันเป็นคู่เกย์กันเลยแต่ไม่ใช่หรอกนะครับแต่ว่าตัวละครเสริมผู้อื่นผมรู้สึกว่าเราไม่รู้สึกติดตามกันนั้นนอกจากเรามีเนื้อเรื่องให้ช่วยดึงดูดเช่นแบบตัวของแบบมัตสึกิจิเงี้ยแค่นั้นเลยแต่ที่เหลือคือแบบเราไม่จดจำเรื่องราวนะมันเป็นเรื่องราวความรักเรื่องราวเกี่ยวข้องกับแบบเอ้ยยายจิเป็นไงบ้างรู้สึกงั้นคือแบบเราไม่รู้สึกขนาดนั้นแต่ดีไซน์ตัวละครมีเสน่ห์ตามนั้นนะครับก็ถ้าเราพูดถึงดีไซน์ตัวละครก็คือตัวของนากาซาวะคาสึโตะนะครับผมอาชิตะโนนาจานะสบายแชมพู Saraiya Goyou นะครับคาวัดโกโตเกียวเดนะครับแล้วก็บีเดอะบิกินิ่งนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือก็แบบนะครับมีตัวฝ่าย support นะยามาชิตะเยลชิมัตสึครับตามนั้นล่ะพูดถึงด้านเนื้อหาคือเนื้อหามันจะเล่าที่ตัวของแบบตัวของอาซึกิจิเนี่ยแหละเป็นโรนินตกอับแล้วไม่มีใครจ้างอะไรตามจนกระทั่งอ่ะมาเป็นคนคุ้มกันยายจิจนได้รู้ความจริงว่าไอ้องค์กรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมีเรื่องราวอะไรบ้างก็ตามแล้วก็มีความไม่เข้าใจกันแล้วว่ามีเรื่องราวที่ตัวของโอกิสึเนี่ยต้องแบบ ต้องเข้าใจตัวเองในเรื่องราวในอดีตว่าตัวเองอะเรื่องราวในอดีตตัวเองเคยทำอะไรบ้างต่างแล้วก็แรงกระตุ้นอะไรต่างหรือความรู้สึกกลัวต่างซึ่งซีนเสือลมของตัวของโอกิเสือที่พยายามเล่าในการแบบ ความกลัวหรือความนิ่งๆของพี่แกและมีความรู้สึกความกลัวอะไรต่างผมรู้สึกว่าไอ้ซีนการเล่าตรงเนี้ยแม่งโคตรแบบน่าสนใจตรงนี้ว่าเฮ้ยเขาจะสามารถก้าวข้ามจุดที่ตัวเองแบบอดีตของตัวเองหรือแบบแรงจูงใจของตัวเองหรือแบบรู้สึกแบบความรู้สึกกลัวของตัวเองได้ไหมเพราะมีปมประเด็นที่ว่าอาเสือมันโดนไล่ออกมาหรือโดนแบบหมดความเชื่อใจอะไรบางอย่างขึ้นมาหรือแบบ เขาเป็นโรนินที่เก่งนะแต่เขามีความกลัวในใจอ่ะมันเลยเป็นความรู้สึกตรงนี้ที่แบบว่าเฮ้ยตัวของโอกิสึจะทำไงต่ออะไรตามแล้วก็มาไขปริศนาตัวของยาอิจิว่าเฮ้ยยาอิจิจริงๆแล้วในอดีตเป็นไงบ้างกับเรื่องราวในเรื่องราวของยุคเอโดะในอดีตที่ว่าตัวยาอิจิก่อนที่จะเป็นตัวของกลุ่มอาชญากรรมกลุ่มตรงนี้ไฟลีฟอะไรตามเขาเป็นอะไรมาก่อนต่างแล้วเป็นเรื่องราวที่แบบว่าตัวของยากิจิก็ต้องเคลียร์ความรู้สึกตัวเองแล้วก็เคลียร์ความรู้สึกตัวเองอะไรตามแต่พูดตรงว่าตัวละครยากิจิครับเป็นตัวละครที่แบบว่าแม่งมีเสน่ห์ตรงที่แบบว่าแม่งเป็นตัวละครดูลึกลับแล้วเป็นตัวละครที่แบบในเชิงตัวร้ายนิดนึงแต่มันไม่ใช่ตัวร้ายขนาดนั้นแต่มันเป็นตัวละครที่เรารับชื่อว่าเราอยากติดตามตัวละครนี้ต่อว่าตัวละครนี้จะเป็นไงบ้างอะไรก็ตามซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็มาจบจากกันที่ว่าตัวของยากิจิก็ต้องมาเคลียร์ใจยากิจิแล้วก็มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวของมาซาเนี่ยมีความรู้สึกที่มีความกูกระตุ้นหรือมีความแบบ เข้าใจตัวเองอะไรต่างมากขึ้นเลยก็ตามแล้วเข้าใจตัวยาอิจิมากขึ้นในบางอย่างก็ตามจนสุดท้ายก็ตัวเอกิสิก็เข้าใจเป้าหมายของตัวเองอะไรก็ตามก็ซีรีส์นี้12ตอนผมก็พูดได้แค่นี้แหละครับเพราะจากว่ามันเป็นซีรีส์ตอนที่ผมพูดไว้ว่ามันดีนะครับแต่ผมไม่อยากพูดเท่าไหร่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเนื้อหาเท่าไหร่เพราะพูดไปปุ๊บอ่ะคุณไม่เข้าใจ เพราะตามนั้นแหละเพราะมันเป็นซีรีส์ที่มันปรัชญาชิบหายอ่ะคือมันเป็นซีรีส์แนวโนรินตามหาชีวิตมีเก่งอาชญากรรมธรรมดาธรรมดาเลยเว้ยแต่ปรัชญาการเสนอศิลปะการเล่าเรื่องต่างมันคือซีรีส์ที่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดอย่างนี้เท่าไหร่ชั้นประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมพูดเลยว่าการนั่งกับเรื่องราวโดยทั้งหมดมันคือซีรีส์ที่แบบ มึงเข้าถึงยากนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแล้วแบบ ยังไงดีค่อนข้างดูที่ต้องโฟกัสหนึ่งชั้นอะผมเข้าใจดีว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าอาจจะไม่ค่อยได้จดจำหรือคนถูกลืมไปแล้วนอกจากมันเป็นซีรีส์เฉพาะทางจริงแต่การเสนอเรื่องราวให้คนแบบคุณดูเข้าไปว่าจะว่าการเสนอเรื่องราวมันไม่ใช่เล่นศิลปะการเล่าเรื่องหมวกการเล่าเรื่องอะไรต่างผมว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ดีเลยแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องราวบางอย่างจะดูยังไม่สุดนะนอกจากว่ารายละเอียดเรื่องราวเลยแบบองค์ประกอบและเรื่องผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะนิ่งและทำให้แบบบางอย่างมันดูน่าเบื่อกันไปหน่อยนะครับโฟกัสแบบ มันต้องควรจะดีมากกว่านี้เนาะตามนั้นนะครับโอเคเรื่องนักพากย์นะครับมีดังนี้นะเรื่องซับไทยวิลินะครับซับไทยดีนะตามนั้นซับไทยมีปัญหาเลยนะครับโอกิสึมาซามุเนะนะครับหรือตัวของมาซานะนามิคาวะไดสุเกะครับยาเอจิครับผมซากุไรทาคาฮิโร่นะครับผมมัตสึกิจินะครับผมอุชิดะยุยะนะครับอุเมโชนะครับทาคาสึกะมาซายะนะครับผมโอโตกะนะครับโอคุระฟูยุกะนะครับผมโอคินุนะครับผมอาไคเคียโอนะครับยางิอาไซเอมอนนะครับคิโนชิดะฮิโรยุกินะครับผมเกอิงเคียวนะครับโอคิคาซึฮิสะครับตามนั้นก็ เรื่องนักพากย์นะครับผมพากย์ได้ดีหมดทุกคนครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยส่วนโอ้ยมีสะอึกแหละขอไฟส่วนเพลงเปิดเพลงปิดนะครับผม เพลงเปิดนะครับ Sing of Love โดยตัวของอิมินะครับผมเฮ้ยเพลงเปิดดีมากถึงแม้ว่าเพลงเปิดมันจะเชิง slideshow นิดนึงแต่ว่าเพลงเปิดดีมากนะครับแต่นอกส่วนเพลงปิดนะครับผมอนะครับผม In This List นะโดยตัวของ Les นะครับผมเพลงปิดผมเฉยๆนะถึงว่าจะเป็นแนวบางเพลงแบบเพลงเอาบันเทิงอะแต่ว่าเพลงปิดมันเฉยๆมากผมรู้สึกว่าด้านของงานแอนิเมชันนะไอเมโกโลเนี่ยผมรู้สึกว่าเพลงเปิดปิดแอบขี้เกียจนิดนึงนะแต่เพลงดีจริงอันนี้ยอมรับนะครับโซซอประกอบซีรีส์นี้นะครับคนทำโดย2คนก็คือไอ้คนทำคน2คนได้แหละคอนโดยูโกะแล้วก็คาชิโอโคโยะนะครับก็คอนโดยูโกะทำตัวเอฟิลิกนะครับผมไอเอสนะครับผมไอขอโทษคาชิเอมะนะครับผม Out of I Live นะครับชีวิตแสนลื่นลมของผู้กล้านอกระบบนะครับผมโจโจโรมาติก้านะครับผมภาค3นะโรงงานนามีเทวดาขาจรภาค2นะครับรู้สึกของเด็กสาวเทวดาซ่อนครับผมโอเคแล้วก็อีกคนหนึ่งครับผมโคโยนะเอเฟลิกไอซ์นะครับชื่อเอมมะนะครับผมอาราเฟลีนะครับชื่อได้แสนลงของผู้กล้านอกระบบนะครับผมโจโจโรมาติก้าภาค3โนราคามิภาค2แล้วก็เรื่องส่งเทพสาวพาราซิกอนเหมือนกันครับตามนั้นซอประกอบของ Saraiya Goyou ครับดีเลยนะเพราะว่าการบิวบรรยากาศซีเนี่ยในการผ่านซอประกอบตัวอะไรต่างผมว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากับบรรยากาศและเข้ากับฉากมันได้ดีครับผมชอบนะตามนั้นนะครับโอเคส่วนคะแนนของซีรีส์ Saraiya Goyou นะครับผม Saraiya Goyou นะครับเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแนวดราม่าบริษัทซามูไรกับเรื่องราวของมาซานนะครับที่เป็นโรนินตกอับอะไรตามนะจนกระทั่งว่าเจอตัวของชายนะครับชุดสีชมพูนะให้จ้างเป็นคนคุ้มกันนะครับผมโดยที่มาช้าไม่ได้รู้เรื่องนี้ว่าไองานที่เขาทำอ่ะมันไม่ได้แบบไร้เดียงสาเลยครับผมมันไม่ได้ไร้เดียงสาเลยมันแบบเขาถูกเข้ากลุ่มผิดกฎหมายอะไรก็ตามจนกระทั่งเขารู้ถึงอดีตและแรงจูงใจจากกลุ่มนี้นะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ผมว่าเป็นซีรีส์ที่เข้าถึงยากแล้วก็เป็นการเสนอเรื่องราวที่ค่อนข้างอินดี้นิดนึงแต่ว่าต้องพูดว่าพอคุณดูไปคุณจะเข้าใจศิลปะการเรื่องและเข้าใจเนื้อหาบางอย่างที่ผมรู้สึกว่านี่คือซีรีส์ที่เล่าเนื้อหามาได้ดีเลยถึงแม้จะมีความติดอะไรบางอย่างหรือการเล่าเรื่องที่ไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นแต่ว่า Saraiya Goyou ก็นับว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเราหนึ่งเรื่องที่ มันมีของดีในตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะต้องมองยากนิดหนึ่งนะตามนั้นนะครับโอเค Saraiya Goyou ครับผมให้7คะแนนครับผม joy ซีรีส์นี้หรือผม joy ความอินดี้ของซีรีส์นี้นะเพราะการเล่าละเอียดการเล่าเรื่องอะไรต่างผมว่าซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่ อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าการดำเนินเรื่องมันไม่ได้ไปสุดขนาดเพราะจากการเบี้ยวลงมันต่างค่อนข้างที่กลางๆเลยแต่ว่าเรื่องราวอะไรต่างเรื่องราวของยากิจิเรื่องราวของมาซาผมรู้สึกว่าเรื่องราวพวกเขาสามารถให้เราสึกดูแล้วเราเข้าใจเนื้อหาของมันอะไรต่างถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์ที่เข้ายากๆและเป็นซีรีส์ที่ความติดอะไรก็ตามแต่ตอนเราตรงนะครับว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่เล่าได้ดีเลยเรื่องราวของยุคซามูไรประวัติศาสตร์อะไรต่างที่เรียกว่าสร้างบรรยากาศได้สวยงามดีจริงนะครับตามนั้นแหละโอเค Saraiya Goyou ครับผมให้7คะแนนถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกับการโปรครับแต่แนะนำไหม ผมไม่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ชอบดูอะไรยากเพราะบางอย่างมันค่อนข้างที่จะใช้ความติดนิดหนึ่งนะตอนนั้นนะครับแต่ว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ผมว่าในเมื่อในมีวิลีแล้วก็ควรที่จะลองดูสักครั้งหนึ่งว่าผมว่าซีรีส์นี้อาจจะเป็นซีรีส์ที่ใครชอบศิลปะเรื่องผมว่าคนนี้เป็นซีรีส์ที่ใครหรือคนน่าจะรักแน่นอนนะครับตามนั้นแหละโอเค Saraiya Goyou ครับผมให้7 เต็ม 10ครับโอเคจบสำหรับการรีวิวแม่สดดีครับการรีวิวต่อนะครับถ้าชอบตอนนั้นด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นนะก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย